ต่อไปนะครับจากสถาบันรัตนบัณฑิตนะครับ จะมาทำการแสดงในชุดกระบี่กระบองนะครับผม นะครับผมขอพูดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระบี่กระบอง ลืมใส่รอเรือนะครับ เอาใส่เต็มๆเลยกระบี่กระบองนะครับ เสียงปรบมือดัง ๆ ครับ ทดสอบ
วันนี้เราจะได้ชมคู่ต่อสู้ระหว่างฝ่ายดำและฝ่ายขาวครับ ช่วงนี้กำลังทำพิธี
จับตาเข้าสู่สนามมวยลุมพินีวัน สาขา 2เป็นการต่อสู้แบบประลองวิชากันนะครับ ลำดาบ ระหว่างฝ่ายดำกับฝ่ายขาว ต้องบอกว่าแบบฟันไม่ยั้งครับ ไอ้เจ้าฝ่ายขาวนี่ก็ถือว่าบ้าพอสมควรนะครับ บอกแล้วว่าอย่าเข้าไปใกล้นะครับโดนถีบออกมากระเด็น3 เมตร เจ้าฝ่ายดำเดินหน้าต่อไปฟันแบบไม่ยั้งเหมือนกัน สุดยอดครับเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง
ฝ่ายดำถึกเตะก้านคอไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ต้องบอกว่าจระเข้ฟาดหางแหละครับ
ฝ่ายขาวบุกฝ่ายขาวบุกฝ่ายขาวแทงโอ้โห
หลบได้นะครับ
เอาละครับ
หลุย
เดิมพันได้ครับเดิมพันได้ครับคู่นี้ครับ โอ้โหมีไฟด้วย
เป็นดาบจริงนะครับผลิตจากเหล็กน้ำผีอย่างดีโอ้โห
นี่เนี่ยโอ้โห
รอบนี้
ฝ่ายขาวล้มไปครับลุกไม่ลุกครับลุกไม่ลุก1 2 3 4 5 6โอ้โหยังลุกขึ้นได้ต่อครับ
ลุกขึ้นได้ครับ
เอาละครับฟันต่อครับฟันครับ
เป็นการฟันป้องกันแชมป์ต้นกล้วยนะครับ
อัพ ฟันหลุยครับ หลบไหมครับฟันครับอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โห ฝ่ายดำบุกอย่างเดียวครับฝ่ายขาวบุกกลับคืนมา ฝ่ายขาวหลบฝ่ายดำฟันฝ่ายขาวเตะก้านคอโอ้โหเต็มเต็มครับหัวแตกแอนเดอร์ซินแจกไป500ครับผม
รู้สึกว่า
เอาละครับคู่ต่อสู้เหลือฝั่งดำเหลือดาบเดียวออกไม่ยอมเตะคืนครับ
อ้าว ตอนนี้เหลือดาบคนละเล่ม
หนึ่งเล่มครับ ฟันสองเล่มไม่พอเราต้องการฟันเล่มเดียว เอาละครับฟันนี่ครับ คู่ดำบุกเข้าหาคู่ขาวคู่ขาวถอยคู่ขาวหลบคู่ดำฟันคู่ดำฟันคู่ดำคู่ขาวหลบคู่ขาวฟันคู่ขาวหลบเอาดำเรา
จะตกเวทีหรือไม่ก็ต้องมาจับตาดูในตอนนี้แหละครับ
เตะก้านคอโอ้โห
โอ้โห แต่ผมคิดว่าสีดำคงไม่เป็นไรนะครับ
เตะกกหูครับมึนครับ
เพราะว่าสักยันต์มาจากสำนักอาจารย์คงไม่รอดนะครับ
ผมไม่รอด แต่ฝ่ายขาว ไม่ฟันไม่เข้าครับฟันไม่เข้าครับสักมาจากอาจารย์หนูนาครับผมอุ้ยโดนถีบแล้วโอ้โห
ตอนนี้เรามาดูแบบแม่ไม้มวยไทย
มีดไม่เอาครับตอนนี้เอาแบบสดๆไปเลย เตะครับผมรับได้ถีบออกมา
บาทานุภักษ์
คุณว่าฝ่ายดำจะรอดไหมคุณ นี่นะครับ นี่เป็นท่าไม้มวยไทยโอ้โหเต็มเต็มครับคุณครับ ตอนนี้ฝ่ายขาวเริ่มมึนเมาแล้วครับมึนเมาหมัดครับเตะคืนฝ่ายขาวเตะครับฝ่ายขาวเตะก้านคอโอ้โห ไม่ตายก็ขางเหลืองครับภาพนี้
เจ็บปวดทรมานเหลือเกินครับ
ตีกันได้พอครับต้องการเล่นมีดต่อครับ รู้สึกว่าชอบฟันซะเหลือเกินนะฟันมาครับหลบฟันขาวฟันดำหลบ ดำหลบดำหลบหลบดำขาวขาวขาวฟันดำขาวโอ้โหสุดยอดมากนะครับเป็นลีลาที่สุดยอดจริงๆโอ้โห
โดนปาดมาแล้ว 52 ครั้งนะครับ นี่ครั้งที่ 53 ครับ จะตายหรือไม่ตาย
เอาละครับ ตอนนี้ฝ่ายดำล้มลงแล้วครับ ไม่รู้ฝ่ายดำจะรอดหรือไม่ มึงตายแท้ มึงตายแท้ เอ้า ฝ่ายดำลุกขึ้นมานี่ครับคุณ
ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ
สรุปแล้วผู้ชนะได้แก่ ฝ่ายดำ วิ ไม่ใช่ ฝ่ายขาว
ครับ เสียงปรบมือดังๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กับการแสดงกระบี่กระบองนะครับ จากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะครับ